ไอ้นี่มันคืออะไรครับแม่นักเรียน
นี่คือเครื่องล้างลูกกลิ้ง
เครื่องอะไรนะ
แปรงทาสีเครื่องล้างลูกกลิ้งทาสีครับ
อ๋อเครื่องล้างลูกกลิ้งทาสี
ใช่ครับ
มันทำงานยังไงบ้างอธิบายหน่อย
อ่า
สามารถเปิดปิดได้ผ่านระบบ smart switch ครับ ใช้โทรศัพท์ควบคุมระยะไกลได้
ใช้โทรศัพท์ได้
ใช้ใช้ได้ครับใช้แพด
iPad ได้ด้วย
สามารถจับเวลาได้ครับ
อ๋อ อ่าสมมติมีมีแปรงทาสีอยู่อ่าสมมติเอามาเราเอาเข้าไง อันนี้แปรงทาสีอ่ะ
ระบบไปไหนแล้วอ่ะ ที่จะก็เดี๋ยวมาแล้ว
ใส่แปรงเข้าไปแล้วก็ปิดฝา
อ่าแปรงเข้าไปปุ๊บ
ปิดฝาแล้วก็
ปิดปั๊บ
สามารถเปิดด้วยมือได้ครับ
อ๋อเปิดตรงนี้
เปิดได้สองระบบอะครับ
อ่า พออ่าเปิดแล้วตอนนี้เปิดปุ๊บมันอ่าเอาปิดปิดก่อน อ่าครูอยากเห็นข้างในว่ามันเป็นไงพอเปิดแล้วอะไรมันหมุนบ้าง ไอ้ที่เมื่อกี้เสียงดังคือเสียงอะไร
เสียงมอเตอร์ข้างล่างครับเสียงเวลามันหมุนนะครับมันจะปั่น
อ๋อเวลาหมุน
ใช่ครับ
มันมันอ่าเปิดเปิดได้แล้วตอนนี้
ได้ครับ
อ่าลองนี่
ถ้าจับไว้เปิดได้ครับ
อ่า
ให้มันจะหมุนนะครับ
อ๋อมันก็จะหมุน
หมุนได้สี่ออกครับเวลามันจะเติมน้ำครับมันก็มันจะสะบัดสี่ออกครับ
อ๋อใช่ใช่ เราปกติถ้าไม่มีเราไปกลิ้งกับพื้น
ใช่ครับต้องฉีดน้ำเสียเวลาครับอันนี้ก็ปิดฝาใส่แล้วก็สามารถอีกอันหนึ่งก็ทากำแพงบ้านต่อได้เลยครับ
อะไรเงี้ยอ่า อ่าโอเคเยี่ยมเลยอ่าโอเค โอ้สุดยอด ตอนนี้มีสั่งสั่งอะไร iPad ได้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยลองดูดิ อ่านี่
คุมสองคุมสองคุมสอง นะครับ
อ๋อคุณ iPad
ใช้ได้ด้วย
ตั้งเวลาเปิดปิดได้
อ๋อตั้งเวลาได้ด้วย สมมติว่าทำงานอยู่ข้างบนที่สูงปุ๊บโทรสั่งมา
กดกดเลยกดเลยกดเลย ใช่ครับกดกดนั้นแหละ
อ่า
ไม่ เอา
อ่ามาแล้วครับกด
ผมตั้งไว้สิบห้าวินาทีครับ
สิบห้าวินาที
ใช่ครับแล้วมันก็จะปั่นแล้วก็มันจะหยุดเองครับ
อ่าโอเคอ่าปิดก่อนถ้ามีคนสนใจนี่ขายเครื่องเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้
ประมาณสามพันนะครับ
สามพันบาท
ครับ
แพงหรือถูกเช็คในตลาดในตลาดมีไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
อ่าอันนี้ถามเพื่อความรู้เพื่อคนเขาสนใจไง
ใช่ครับ
อ่าพวกคือถ้าช่างปกติตามบ้านทั่วไปก็ใช้น้อยๆก็ไม่มองไม่เห็นปัญหาแต่ถ้าทาเยอะๆตึกแบบโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับ อาจจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
เราก็
โอเค
ทำคนเดียวก็สามารถทำง่ายๆเลยครับล้างกับล้างเลย
อ่า เราอยู่แผนกอะไรเนี่ย
ก่อสร้างประจวบ
ก่อสร้างครับ
ก่อสร้างทั้งคู่เลยเหรอ โอ้สุดยอดเลยก่อสร้างวิไลอะไรนะ
ใช่ครับ
เทคนิคประจวบ
เทคนิคประจวบคีรีขันธ์ครับ
โอเคขอบคุณมาก